สวัสดีครับ อันนี้วิธีการใส่คาบูแล้วก็ถอดคาบูนะครับ ตัวนี้กรองอากาศ ตัวนี้มันจะมีน็อตตัวนี้อยู่นะฮะ ในเนี้ยเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ คือในถุงเนี่ยเครื่องมือเนี่ยมันจะมีประแจ L มาให้คือตัวตัวนี้นะครับ สามารถถอดได้เลย เพราะว่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตหัวจมนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ถอดออกมาพอถอดออกมาชั้นแรกก็จะเป็นกรองอากาศถอดออกมานะฮะถอดถอดกรองอากาศนะครับ ถอดมาเลย ทีนี้ต่อไปเป็นคาร์บูเรเตอร์จะมีน็อตอยู่สองตัว อ่าจะมีตัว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 นี้อีกอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็ถอดได้นะครับ ถอดถอดออกมาเลย ถอดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะเจอคาบู ทีนี้มันจะมีน็อตตัวนี้สองตัวน็อตหัวจมหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยสองตัว ให้ใช้เหมือนเดิมครับประแจ L ที่ให้มานะ ถอดมันออกครับ ถอดมันออก นะครับ ถอดหมุนออกมาเลย ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถอดธรรมดา อันนี้ผมถอดมาแล้วเนาะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ถอดปกตินะครับ ถอดออกมาไม่มีอะไรมาก นะครับน็อตมันจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ต้องยึด ผ่านคาบูไปเลยอ่าแบบนี้นะฮะเนี่ย อันนี้คือ น็อตของมันนะครับน็อตของมัน อันนี้คาร์บูเรเตอร์ที่ถอดออกมานะครับ เอาด้านกลมใหญ่ๆเนี่ยออกมาด้านกรองอากาศด้านหน้านะ ที่มีตัวตัวตัวโช้คอากาศอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้ ที่มีตัวโช้คอากาศอยู่นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนตัวนี้ รูนี้เป็นฝั่งของเข้า เครื่องยนต์นะครับจากคาบู ทีนี้พอถอดออกมาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะมีปะเก็นนะปะเก็นไม่ต้องถอดนะให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้ปล่อยไปเลยไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เราก็เอาคาบูเนี่ย เนี่ยนะครับ ใส่กลับเข้าไปเอาด้านนี้ใส่กลับเข้าไปหน้าหน้าปะเก็นนะครับ แล้วก็ใส่น็อตร้อยจากฝั่งหนึ่งให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยแหละครับสองข้างใส่ แล้วก็ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสายน้ำมันด้วย สายน้ำมันก็คือตัวนี้ตัวนี้นะฮะ อ่าสายน้ำมันเข้าก๊อกน้ำมันก็คือตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกนี่แหละครับ กิ๊บล็อกก็แค่บีบออกนะครับ เอามือบีบนี่แหละอ่ามือมือบีบถ่างเนี่ยฮะแค่แค่บีบถ่างมันออก มันก็คลายแล้วนะ มันแค่แค่ยึดประคองไว้เฉยๆนะครับ อันนี้ ถ้วย ด้านบนคือเขาเรียกว่าถ้วยถ้วยปีกผีเสื้อคาบูนะครับ ที่ใส่กับสายคันเร่ง นะครับ ใส่กับสายคันเร่ง อ่าข้างในมันจะมีอ่าถ้วยคาบูอยู่ อ่าเป็นคอยเปิดปิด อ่า ตัวช่อง อากาศนะครับเนี่ยดันออกมานะฮะ เนี่ยดันออกมาก็จะออกมาละเนี่ยครับ เอาอะไรแหย่เข้าไปนิดนึงนะให้มันออกมานะฮะเนี่ยนะออกมาละ อ่ามันก็จะออกมาแล้วนะครับ
ลื่นอ่ะลื่น
อ่าลื่นไม่เป็นไรค่อยๆ หาอะไรเกี่ยวออกมานิดนึงฮะเดี๋ยวมันก็ออกมามันมันมันหนึบๆหน่อยอ่าออกมาละพอออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยอ่าเนี่ยครับหน้าตาตัว อ่าลิ้นผีเสื้อนะครับของคาร์บูเรเตอร์จะมีเข็มด้วยและข้างในจะมีกิ๊บแบบนี้นะฮะหน้าตาแบบนี้เนาะเป็นตัวล็อกไม่ให้เข็มมันหลุดออกมานะครับหลังจากนั้นก็คือมันจะมีสปริง แล้วก็ถ้วยนะครับที่คอยใส่ เวลาใส่ไอตัว เอ่อตัวสปริงคาบูเนี่ยครับเดี๋ยววิธีการใส่ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู เอาสายคันเร่งมานะครับตรงแฮนด์มือนะฮะมือจับก็คือสายคันเร่ง จากแฮนด์ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตามสายมาเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเขาต่อให้เราเอาถ้วยตัว เนี่ยครับเข้าไปก่อนนะครับหมุนเกลียวมันจะเป็นเกลียวนะฮะตรงนี้มันจะเป็นเกลียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาตัวเนี้ย มันจะมีเดือยอยู่เห็นไหมฮะ แล้วเราจะคล้องเข้าไปอันดับแรกเราใส่สปริงก่อนใส่สปริงเสร็จปุ๊บง้างมันจะมีร่องอยู่นะครับร่องร่องในตรงเนี้ย ร่องข้างๆนะฮะ มีร่องข้างๆแล้วก็คล้องคล้องเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าลองกดกดกดออกมาก่อนลองถอดนะฮะกดออกมาเนี่ยมันจะล็อกนะฮะ ช้าๆนะอ่าเนี่ยลองใส่ใส่สปริงเข้าไปก่อนนะย่นสปริงเข้าไปเนาะแล้วก็แทงเข้าไปในร่องนี้ครับ แล้วก็คล้องเข้าไปข้างในให้ลึกๆนะ นะอ่าเนี่ยแหละครับแล้วมันก็จะดึงสปริงมันจะดึงมาล็อกเองแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นะครับข้างในมันจะมีเดือยเห็นไหมฮะสองฝั่ง มีรูตรงกลางและด้านล่างเนี่ยจะเป็นเดือยสีเงินเงินนะฮะแล้วด้านบนจะเป็นอ่าเดือยสีทองเหลืองนะครับ ให้เป็นลักษณะตำแหน่งนี้นะฮะทีนี้ไอตัว ถ้วยผีเสื้อนะครับไอตัวบากใหญ่ๆเนี่ยครับให้เข้าตรงเดือยสีน้ำเงินและไอตัวที่เป็นเส้นยาวๆเลยให้เข้าตรงเดือยสีทองเหลืองนะครับอ่ะลองเอาเข้าไปไม่ยากครับค่อยๆทำนะ ไม่มีนะฮะเขาก็ตัดตำแหน่งให้ตรง เบาๆครับไม่ได้ไปขืนไม่ได้ไปกระแทกอะไรนะครับก็สอดลงไป อ่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยครับกดมันก็จะเบาเลยแล้วเห็นไหมฮะ ถ้วยมันก็จะเข้าไปปิดรูอย่างนี้โดยที่จะเพเยอรูออกมานิดเดียวอ่าลองขันเข้าไปก่อนนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะถ้ามันแข็งเมื่อไหร่อย่าไปอย่าไป อย่าไปหมุนเกลียวมันนะครับก็คือแสดงว่าเกลียวไม่ตรงนะ อ่าต้องเบาๆนะครับอ่าเบาๆเลยเห็นไหมมันจะเบาเลยเกลียวมันจะเบาครับ ถ้าไปขืนมันเนี่ยเดี๋ยวปีนเกลียวแล้วเสียเลยนะฮะ อ่าหมุนเข้าไปสุดครับให้ตึงมือพอผมไม่ต้องเอาอุปกรณ์หรือคีมล็อกอะไรมาขันให้มันแน่นนะครับอ่าเรามาดูข้างในรูนะฮะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะมันจะเพเยอมานิดเดียว อ่า อ่าเดี๋ยวเราปล่อยดูก่อนนะฮะเนี่ยมันจะมาเพเยอมานิดเดียวเท่านั้นนะครับ นิดเดียวเลย เห็นทองเหลืองไหมฮะนิดเดียวแต่พอเราเรา ทดสอบลองเร่งคันเร่งดู อ่าเห็นไหมมันจะยกก็คือเป็นการเปิดอากาศ แล้วก็เร่งน้ำมันให้เข้าเครื่องเครื่องก็จะแรงขึ้นนะครับหลักการแต่เวลาเราไม่ได้เร่งเนี่ยให้มันเพเยอมานิดเดียวนะครับประมาณ ประมาณสักห้ามิลลิเมตรนะครับ ความสูงเห็นไหมฮะ เราสามารถตั้งตรงนี้ได้นะ ตั้งด้วยการเอาปากแบนนะครับ มาหมุนในตัวตัวนี่เลยน็อตอ่าปากแบนเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเงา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 เงินเงินเนี่ยครับที่เป็นน็อตปากแบนเนี่ย ตัวนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยที่ตรงกลางภาพเลยนะที่ผมเห็นอยู่เนี่ยตรงนี้มีสปริงด้วยเนี่ยเรามาหมุนได้นะครับ มาหมุนหมุนเข้าก็คือมันก็จะเปิดขึ้น มันจะยกขึ้นหมุนออกมันก็จะยก อ่าลงมานะ เนี่ยให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้ดูนะมันมืดๆอยู่ เดี๋ยวให้ดูแสงนะฮะข้างในมันจะนั่น เออ อ่า เนี่ยมันจะมีแสงหน่อยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ให้ดูนะครับ จะเห็นแสง อ่าเนี่ยแหละครับ นิดๆหน่อยๆให้มันเปิดเพเยอะหน่อยนึงนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ใส่กลับเข้าไป นะครับ ในหันหันด้านรูเล็ก ๆ นะครับ ใส่เข้าไป แค่นี้เองแล้วก็ใส่ สายน้ำมันนะครับ เข้าไปตรงรูตรงนี้นะฮะ ก็คือเส้นนี้นะฮะเนี่ย เข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับง้างกิ๊บ เป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ใส่กรองอากาศกลับ นะครับ ใส่กรองอากาศกลับก็เรียบร้อย ลองดูครับลองดูครับ ขอบคุณมากครับ